โรคอ้วนในวัยเด็กอะไรทำให้เด็กมีน้ำหนักเกินจากการกินอาหารมากเกินไป การออกกำลังกายไม่เพียงพอ หรือมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เสี่ยงต่อโรคอ้วน รวมถึงพันธุกรรม ลักษณะทางกายภาพของแต่ละบุคคล การออกกำลังกายที่ไม่เพียงพอ การควบคุมอาหาร ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคอ้วนในวัยเด็ก ในช่องนี้พี่แอ๋วจะแชร์ความรู้เทคนิคดีๆจากประสบการณ์ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็ก ในคลิปนี้จะได้รู้ถึงการจัดการกับภาวะน้ำหนักเกิน จนเป็นโรคอ้วนในวัยเด็ก เพื่อคุณพ่อคุณแม่จะได้รับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น และพร้อมดูแลลูกน้อย กดติดตาม Sapiens Health ไว้ได้เลยนะคะ โรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรังไม่ติดต่อในเด็ก เป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญทั้งทางร่างกาย จิตใจ และสังคม ส่งผลกระทบต่อเด็กและครอบครัว โรคอ้วน คือภาวะที่ร่างกายมีไขมันสะสมเกินปกติ จนทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพในอนาคต เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง ปัญหากระดูกและข้อ และปัญหาการนอนหลับ เด็กมีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วน เป้าหมายเร่งด่วนไม่ใช่การลดน้ำหนักและคุณพ่อคุณแม่จะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำหนักของลูกเป็นปัญหาหรือไม่ เป้าหมายคือการพัฒนานิสัยที่ดีต่อสุขภาพ โดยรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น และใช้เวลาออกกำลังกายให้มากขึ้น การสร้างและส่งเสริมนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ จะช่วยให้ลูกก้าวเข้าสู่วัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ได้แนวคิดเหล่านี้จะค่อยๆกลายเป็นนิสัยที่ฝังแน่นและอัตโนมัติ ลูกจะหยิบแอปเปิลแทนคุกกี้ โดยไม่ต้องคิดแม้แต่น้อย ความสนใจมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ไม่ใช่แค่ตัวเลขน้ำหนักเท่านั้น เครื่องมือคัดกรองที่ใช้กันทั่วไปในการประเมินน้ำหนักเกิน และโรคอ้วนในเด็กรวมถึงผู้ใหญ่ คือการวัดดัชนีมวลกายหรือที่เรียกว่า BMI โดยจะวัดน้ำหนักเทียบกับส่วนสูง มีค่าสูงมากกว่า 2 เท่าของค่าเบี่ยงมาตรฐาน และกุมารแพทย์จะประเมินโรคอ้วนเพิ่มด้วยการวัดน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง แบ่งตามอายุและเพศที่มีค่าสูงมากกว่า 3 เท่าของค่าเบี่ยงมาตรฐานโรคอ้วนในวัยเด็กมักถูกเรียกว่าเป็นโรคระบาดสมัยใหม่ และเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา ในประเทศไทยจากผลการสำรวจข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในปี 2564 พบเด็กวัยเรียนที่มีอายุ 6-14 ปี มีน้ำหนักเกินและอ้วนร้อยละ 11.09 สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอ้วนในเด็กได้แก่ ปริมาณแคลอรี่ที่เพิ่มขึ้น ผ่านการรับประทานอาหารปริมาณมาก ของว่าง เครื่องดื่มแคลอรี่สูง รูปแบบการใช้ชีวิตที่กระฉับกระเฉงน้อยลง การออกกำลังกายและพฤติกรรมที่ไม่เคลื่อนไหวร่างกาย เช่น เด็กไม่ออกกำลังกาย ดูโทรทัศน์ เล่นวิดีโอเกม เกิดความไม่สมดุลระหว่างพลังงานที่ได้จากอาหารและพลังงานที่ร่างกายใช้ ปัจจัยด้านพันธุกรรม เช่น บิดามารดาอ้วน มารดาเป็นเบาหวานในระหว่างตั้งครรภ์ โรคต่อมไร้ท่อ หรือโรคทางพันธุกรรม พฤติกรรมการบริโภคอาหารไม่เหมาะสม เช่น การบริโภคอาหารไขมันสัตว์ แป้ง น้ำตาลสูง อาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป และขนมขบเคี้ยวเป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนโรคอ้วนในเด็กส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายดังนี้ ระบบหายใจ เช่น ภาวะทางเดินหายใจอุดกั้น นอนกรน โรคภูมิแพ้ ระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ระบบกล้ามเนื้อและกระดูก เช่น ขาโก่ง กระดูกหักง่าย ระบบต่อมไร้ท่อ เช่น โรคเบาหวาน ระบบทางเดินอาหาร กรดไหลย้อน ไขมันสะสมในตับ นิ่วในถุงน้ำดี ความผิดปกติของผิวหนัง เช่น ผิวหนังมีผื่น สีน้ำตาลดำ หนา บริเวณคอ รักแร้ ข้อพับ ขาหนีบ หรือมีรอยแตกที่หน้าท้อง สภาพจิตใจ เช่น ถูกล้อเลียน ขาดความเชื่อมั่น แยกตัวจากสังคม และเกิดภาวะซึมเศร้าแม้ทางการแพทย์ให้ความสำคัญเร่งด่วนในการแก้ปัญหา แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าเด็กแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในโครงสร้างทางพันธุกรรม สภาพแวดล้อม การรักษาจึงไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การลดน้ำหนักในระยะสั้น แต่เป็นการช่วยเหลือเด็กๆและครอบครัวในการพัฒนานิสัยที่ดีต่อสุขภาพในระยะยาว การรับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัว วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับโรคอ้วนในวัยเด็กคือการสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพให้เป็นเรื่องของครอบครัว โรคอ้วนในวัยเด็กพบได้บ่อยในครอบครัวที่ออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านบ่อยกว่า สาเหตุหลักมาจากไขมันและน้ำตาลส่วนเกินในอาหารปรุงสำเร็จและการบริโภคน้ำอัดลม การอดอาหารไม่เหมาะสำหรับเด็กอาจเป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะเด็กๆ เพราะสารอาหารจำเป็นต่อการเติบโตและพัฒนาการของเด็ก ตลอดวัยเด็กจำเป็นอย่างยิ่งที่ลูกจะได้รับวิตามิน แร่ธาตุ และสารอาหารที่สมดุล แม้ว่าการควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดอาจเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใหญ่บางคน แต่ก็ไม่เหมาะสำหรับเด็ก การจำกัดอาหารหรือลดปริมาณแคลอรี่ในแต่ละวัน ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน และท้ายที่สุดอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี ทำให้ทุกคนเคลื่อนไหว ส่วนสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี คือการคงความกระฉับกระเฉงทางร่างกาย การออกกำลังกายจะให้พลังงานเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ ช่วยให้เด็กๆนอนหลับสบายในเวลากลางคืน และตื่นตัวในระหว่างวัน รวมถึงการจำกัดเวลาอยู่หน้าจอ การจัดการกับการต่อต้าน บางครั้งอาจรู้สึกเหมือนเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก เพื่อให้ลูกและครอบครัวเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น เป็นเรื่องปกติที่จะเผชิญกับการต่อต้าน การเปลี่ยนแปลงนั้นต้องใช้เวลา เพราะการบรรลุเป้าหมายใหญ่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน พี่แอ๋วขอแชร์วิธีการ 5 2 1 0 ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถแชร์กับลูกๆได้อย่างง่ายๆ มาดูกันว่าคืออะไรและมีอะไรบ้าง ผักและผลไม้ 5 มื้อต่อวัน เตรียมผักและผลไม้สดที่ลูกสามารถรับประทานเป็นของว่างหรือระหว่างมื้ออาหารได้ ใช้เวลาอยู่หน้าจอไม่เกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน สลับงานอดิเรกสำหรับกิจกรรมอื่นๆ เช่น การเล่นนอกบ้าน หรือช่วยเตรียมอาหาร ออกกำลังกายอย่างน้อย 1 ชั่วโมงต่อวัน เด็กจำเป็นต้องเผาผลาญพลังงานเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างสารอาหารและแคลอรี่ที่บริโภค กระตุ้นให้ลูกลุกขึ้นและเคลื่อนไหว ดื่มน้ำตาล0แก้วต่อวันติดนมและน้ำที่มีไขมันต่ำหรือไม่มีไขมันสำหรับเครื่องดื่ม หากเป็นน้ำผลไม้ให้เสิร์ฟเฉพาะน้ำผลไม้ 100% และในปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อให้เด็กมีการเจริญเติบโตปกติ และลดภาวะแทรกซ้อนของโรคอ้วน ต้องอาศัยความร่วมมือของเด็กและครอบครัว ในด้านโภชนาการ พฤติกรรม และจิตใจ ให้ลองทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ 1. ปรับลดอาหารพลังงานสูง เช่น แป้ง อาหารรสหวาน ไขมันอิ่มตัว และอาหารรสเค็ม 2. เพิ่มอาหารชนิดกากใยสูง เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ผักผลไม้ไม่หวาน 3. บริโภคอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่เป็นอาหารหลากหลาย และบริโภคให้ครบ 3 มื้อ ไม่งดอาหารมื้อเช้า และไม่กินอาหารมื้อดึก 4. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารประเภททอด 5. ควรดื่มนมจืดพร่องมันเนย หรือไขมันต่ำ งดน้ำหวาน น้ำอัดลม รวมทั้งขนมหวานและขนมขบเคี้ยว 6. ออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำ วันละ 30-60 นาที อย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยกิจกรรมที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย เด็กอายุ 2-6 ปี วิ่ง กระโดดเชือก เตะลูกบอล ปีนป่ายเครื่องเล่น ว่ายน้ำ อายุ 7-10 ปี โยนรับลูกบอล เตะลูกบอล ปั่นจักรยาน ปิงปอง เทนนิส เป็นต้น และอายุ 10 ปีขึ้นไป เดิน วิ่ง ว่ายน้ำ และปั่นจักรยาน 7. ลดกิจกรรมที่เคลื่อนไหว เช่น กำหนดเวลาดูโทรทัศน์ เล่นเกม รวมกันวันละไม่เกิน 2 ชั่วโมง ในเด็กอายุตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป 8. สร้างแรงจูงใจและฝึกวินัยในการบริโภคอาหารและการออกกำลังกาย คุณพ่อคุณแม่ชื่นชมเมื่อลูกทำได้อย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงการตำหนิและการลงโทษ 9. จัดเตรียมทางเลือกต่างๆ แทนที่จะถามเด็กว่าออกกำลังกายหรือไม่ ให้เสนอทางเลือก เช่น เดินเล่นด้วยกัน จัดปาร์ตี้เต้นรำ 10. การให้ทางเลือกต่างๆ จะช่วยฝึกฝนทักษะการตัดสินใจ ควบคุมสถานการณ์ของตนเองและลูกได้มากขึ้น สร้างเป้าหมายที่วัดผลได้ เด็กในวัยนี้ชอบที่จะใช้เวลากับพ่อแม่มากขึ้น ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จงใช้ประโยชน์และตั้งเป้าหมายที่จะได้ทำอะไรสนุกกับลูก 11. พ่อแม่และครอบครัวเป็นแบบอย่างของการมีสุขนิสัยที่ดี ในการบริโภคอาหาร การออกกำลังกาย และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 12. แสดงออกส่วนบุคคลและเสริมความมั่นใจ ไม่ว่าโรคอ้วนจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตาม สิ่งสำคัญคือการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย พ่อแม่ควรให้กำลังใจเด็ก เพราะการลดน้ำหนักต้องใช้พลังใจอย่างมาก รวมถึงส่งเสริมให้ลูกใส่ใจในสุขภาพตัวเอง การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดน้ำหนักเกินในอนาคตได้ และนี่ก็เป็นข้อมูลความรู้ที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจพร้อมรับมือ และเพื่อให้ลูกเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม อารมณ์ และเพื่อให้เขาเผชิญโลกนี้ด้วยตัวเองอย่างแข็งแกร่ง ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพดีในทุกวัน พี่แอ๋วและเอชิดขอเป็นกำลังใจให้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe ติดตามข้อมูลเรื่องราวดีๆ จากช่อง Sapiens Health ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
Sapiens Health.